สวัสดีครับ วันนี้มาใช้บริการสนามบินร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งสนามบินร้อยเอ็ดเนี่ยเพิ่งมีการรีโนเวทหรือว่าปรับปรุงนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆก็คือโฉมใหม่ของสนามบินร้อยเอ็ดนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาชมคลิป กันเลยนะครับ ก็ข้างหน้าตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ มารับส่ง ผู้โดยสารนะครับที่มาใช้บริการนะครับ ที่มารับมาส่ง ญาติญาตินะครับ มันก็เดินเข้ามาภายในอาคาร ซึ่งโดยส่วนตัวด้วยก็ ชอบนะครับ มัน เรียบหรูนะครับ ขอใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็เดินเข้าไปข้างในอาคารนะครับ ช่วงนี้แต่ดูรอบๆนี่ก็ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ อันนี้เป็นช่วงขากลับจากสนามบินร้อยเอ็ดไปดอนเมืองนะครับสำหรับ ตอนเช้าวันนี้นะครับ ในช่วงตอนขามามันจะฝนตกนะครับ อันนี้ฝนไม่ตกก็โอเค สบายๆนะครับ ก็มีคลิปมาฝากนะครับ คลิปบรรยากาศการใช้มาเข้ามาใช้บริการของสนามบินร้อยเอ็ดเนี่ย ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่2แต่ว่าครั้งก่อนนี้ก็ เป็นแบบรุ่นเดิมนะครับ คืออาคารเดิมที่ยังไม่มีการปรับปรุงแต่ว่า นานไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ ชมกันต่อครับ ช่วงนี้ เข้ามาภายในอาคารนะครับ ก็คือด้านหน้านะครับ ทางเข้า ก็เดินเลาะดูนิดนึงนะครับ เห็นว่าน่าสนใจ เนี่ย อันนี้ทางขึ้นถนนตรงนี้ก็คือขึ้นมาส่ง ผู้โดยสารนะครับ หรือว่ามาส่งญาติที่จะ เข้ามา ต่อหรือว่ามาขึ้นเครื่องบินในสนามบินร้อยเอ็ดนะครับเนี่ยที่ท่านผู้ชมได้ดู นี่ก็มีจอดรถลงขึ้นตรงนี้ แต่สุดที่จอดรถจริงๆก็คือ ข้างล่างที่ได้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยก็คือด้านนอกนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปในอาคารนะครับ ในส่วนที่ว่าการเนี่ยเข้ามาข้างในแล้วครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้ นะครับ อันนี้ภายในอาคารนะครับ ก็คือ มาเช้าคนเขาก็ยังไม่ค่อยมากันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ เครื่องที่จะมาลง ตรงนี้ก็คือรอเครื่องบินมาจากดอนเมืองนะครับ ที่จะมาลงกับ สถานีร้อยเอ็ดเนี่ย สนามบินร้อยเอ็ดนี่นะครับ คือ ญาติๆหรือว่าใครที่มารอรับ ผู้โดยสารนะครับอันนี้ก็ในส่วนของการเช็คอินเข้าไปใช้บริการ ในส่วนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ โดยลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ ราคาค่าตั๋วนะครับ อันนี้ มันคุ้มนะครับก็คือ 1 ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นการโฆษณานะครับ อันนี้ไม่ขอพูดถึงดีกว่า หลังจากมาอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแล้วก็เข้ามาภายในอาคาร ในส่วนของ รอขึ้นเครื่องนะครับ ตรงนี้ เนี่ยภายในข้างใน อันนี้ก็จะมีแค่เรื่องเล่านิดนึงนะครับ ข้างนอกไปซื้อกาแฟ ดูดจืด3ครั้งหมดอ่ะไม่หนำใจเข้ามาข้างใน ก็เอากาแฟอีกแก้วหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงหน่อย แต่ว่าอย่าไปตำหนิติเตียนเขาเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่า ก็ มาดูรอบๆภายในอาคารในขณะที่นั่งรอขึ้นเครื่องนะครับ นี่ครับ อันนี้รอเครื่องที่จะมาลงนะครับ แต่ว่ายังไม่มา ครับชมบรรยากาศการ เดินทางกันต่อนะครับก็ หลังจาก มา ผู้โดยสารก็ ก็ นะครับตรงนี้ ภาพ ในส่วนของ การขึ้นเครื่องนะครับไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนอะไรก็ธรรมดานะครับชิวๆครับก็เข้ามาในตัวหาที่นั่งตามหมายเลขที่เรา ได้นะครับ พอได้ที่นั่งก็ พร้อมบินทันทีนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้อง ขออภัยกันด้วยนะครับ และแล้วก็ถึงดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามรับชม โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ